เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว EP ศูนย์สาม ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟูกุโอกะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ คำชี้แจงของผู้แปล ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว มีชื่อในภาคอังกฤษว่า The One Straw Revolution ได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในภาษาญี่ปุ่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และถอดความเป็นภาคอังกฤษในปีถัดมา ส่วนฉบับแปลไทยนี้ตีพิมพ์เผยแพร่โดยมีระยะเวลาห่างจากต้นฉบับเดิมถึง สิบสอง ปี แต่กระนั้นเนื้อหาสาระที่มาซาโนบุ ฟูกุโอกะ ตั้งใจสื่อสารกับผู้อ่านยังคงความมีชีวิตชีวาที่ไม่ล้าสมัยไปตามวันเวลาที่ผ่านไป ทั้งยังกลับจะเป็นการเสนอทางออกให้กับยุคแห่งความติดตันของเราในขณะนี้อย่างสมสมัย ข้าพเจ้าเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ย่อมจะได้รับแรงบันดาลใจจากทัศนคติอันลุ่มลึก และประสบการณ์อันน่าทึ่ง ผ่านงานเกษตรกรรมของ ฟูกุโอกะ ดังเช่นที่ข้าพเจ้าได้ประสบสัมผัสจากการอ่าน และแปลงานของเขาเล่มนี้ สิ่งที่ฟูกุโอกะได้สื่อสารกับเรา ด้วยการใช้ชีวิตตลอด ห้าสิบ ปี กับงานเกษตรกรรมที่เขาได้เลือกแล้ว ก็คือการปฏิวัติที่แท้จริงสามารถเริ่มต้นขึ้นได้จากคนเล็กๆคนหนึ่ง และจากสิ่งธรรมดาสามัญที่ดูเสมือนไร้คุณค่าดังเช่นฟางข้าวในท้องทุ่ง ขอเพียงแต่เราแลเห็นคุณค่าในสิ่งธรรมดาสามัญนนั้นอย่างแท้จริง ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวเป็นหนังสือหนึ่งในจำนวนห้าเล่มของฟูกุโอกะ ที่ได้รับการตีพิมพ์ออกมาในขณะนี้ และในจำนวนดังกล่าวมีสามเล่ม ที่ได้รับการถ่ายทอดเป็นภาคอังกฤษแล้ว ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวเป็นหนังสือเล่มแรกของ ฟูกุโอกะ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นข้อเขียนที่เสนอความคิดที่เป็นแม่บทของเขาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ งานเขียนหลังจากนั้น ล้วนเป็นการเพิ่มเติมและลงรายละเอียดต่อความคิดพื้นฐานดังกล่าว ในฉบับแปลเป็นไทยนี้ ข้าพเจ้าได้ทำนามานุกรมชื่อพืชและสัตว์ เฉพาะที่เป็นอาหารเพิ่มเติมไว้ท้ายเล่ม ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความรกรุงรังจากการกำกับชื่ออังกฤษไว้ในเนื้อหา ชื่อเหล่านี้ได้พยายามเทียบให้เป็นไทยมากที่สุด แต่กระนั้นก็ยังมีบางส่วนที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากเป็นพืชและสัตว์ที่หาไม่ได้ในประเทศไทย ซึ่งก็ใช้วิธีเรียกชื่อทับศัพท์ตามต้นฉบับอังกฤษ แม้ชื่อที่ได้เทียบเป็นไทยแล้วก็ขอให้ผู้อ่านได้ทำความเข้าใจด้วยว่า ชื่อของพืชและสัตว์เหล่านั้นมิได้เป็นชนิดเดียวกันเสียทีเดียวกับที่พบในบ้านเรา โดยมากจะเป็นพืชและสัตว์ที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน ส่วนชนิดพันธุ์อาจแตกต่างกันบ้าง สำหรับพืชและสัตว์ที่ชาวไทยไม่คุ้นเคย ข้าพเจ้าได้พยายามหารายละเอียดเพิ่มลงในนามานุกรมเท่าที่จะสามารถหาข้อมูลได้ โดยหวังว่าเนื้อหาในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านชาวไทยบ้าง นอกจากนี้ยังได้ทำเชิงอรรถเพิ่มเติมในบทแปลนี้ โดยกำกับต่อท้ายว่าผู้แปลส่วนเชิงอรรถ นอกนั้นเป็นเชิงอรรถของผู้แปลเป็นอังกฤษได้ทำไว้แต่เดิม ข้าพเจ้ากราบขอบคุณพระไพศาล วิสาโล ขอขอบคุณคุณเดชา สิริพัฒน์ ที่กรุณาช่วยอ่านต้นฉบับตรวจแก้และให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับศัพท์เฉพาะทางเกษตรกรรม ขอขอบคุณคุณสมยศสุภาพรเหมินที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจในการทำนามานุกรมชื่อพืชและสัตว์ ด้วยการเทียบชื่ออังกฤษให้เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ จากนั้นจึงเทียบกลับมาเป็นชื่อไทย ซึ่งเป็นงานที่ใช้เวลาและต้องอาศัยความอุตสาหะอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังเอื้อเฟื้อรูปถ่ายของฟูกุโอกะเป็นภาพประกอบในเล่ม ข้าพเจ้ายังได้รับภาพประกอบบางส่วนจาก คุณพิภพ ธงชัย และคุณมานะ วิทยาวัชรินทร์ ซึ่งทั้งสามท่านมีโอกาสได้พบกับฟูกุโอกะที่ไร่นาของเขา เมื่อคราวไปดูงานที่ญี่ปุ่น ข้าพเจ้าขอโอกาสขอบคุณในน้ำใจและความเอื้อเฟื้อ คนสุดท้ายที่ข้าพเจ้าไม่อาจจะละเลยกล่าวถึงในที่นี้คือคุณพจนา อรุณสันติโรจน์ ที่ได้อดหลับอดนอนเร่งดีดพิมพ์ต้นฉบับปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว ให้อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ข้าพเจ้าขอบคุณเพื่อนคนอื่นๆและเจ้าหน้าที่ของสำนักพิมพ์ ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ด้วยความสำนึกว่าความสำเร็จของหนังสือเล่มนี้ ล้วนได้รับความเอื้อเฟื้อและช่วยเหลือจากบุคคลเหล่านี้ รสนา โตสิตระกูล เก้า มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ